สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ชาแนลนะคะ เราจะมาให้ชมสวนผักนะคะ ตอนเช้าเช้ากันเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มืดนะคะทำมืดเนาะนี่นะคะ ต้นพริกต้นมะเขือที่เราลงเมื่อวานนี้เนาะนะคะโอ้สดใสแล้วนะคะ เริ่มจะมีสีเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ แปลงผักของเราเนาะนะนี่ใช้อ่าใช้น้ำมหาศาลมากนะคะ <laughs> พี่เฟื่องบุญชูกำลังจะปลูกต้น ต้นมะเขือพวงนะคะ ขยันแท้
อ๋อก็คือว่าไม่ให้มดมันขึ้นมาใช่ไหมครับ
ว่ายังไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหนเนาะ เลยเดี๋ยวจะเก็บอันนี้เพื่อความสะอาดของแปลงค่ะ
อ๋อ
เก็บให้เรียบร้อยเวลา FC มาเห็นอุ้ยชื่นชมอุ้ยแปลงผักสวยงามสะอาด
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว FC แนะนำมา
ต้นไม้ก็
FC แนะนำว่ากะเพราอ่ะปลูกอย่างนี้ไม่ขึ้น
ต้องทำยังไง
ก็ให้เพาะในกระถางแล้วก็เอาไอ้เหมือนกับแบบว่า
แยกมา
คือให้อะไรนะให้ให้ให้รอบๆกระถางมันมีน้ำเพื่อไม่ให้มดมันไปกินเม็ด
อืม
อืม
อันนี้มดกินหมดแล้วเหรอ
แนะนำมาเพราะว่า เออ FC แนะนำว่าแบบนี้ไม่ขึ้นแน่นอนกะเพรา
ไอ้ไอ้แล้วขี้เขียวเขียวนั่นคืออะไรอ่ะ
หญ้า
<laughs> เหรอ เกิดปัญหาแล้ว
เขาบอกอย่างนี้กะเพรามันไม่ขึ้น เพราะว่าเม็ดกะเพรามันจะเพาะยากมาก มันจะปลูกยากมาก เพราะว่ามดมันชอบ
อืม
อืมเนี่ยมันมีแต่รอยมดก็เดี๋ยวต้องหากระถางนะทุกคน ต้องหากระถางใช่ไหมอ๋อพี่เสือมีกระถางอยู่ที่หน้าบ้านอ่ะ ที่เคยปลูกดอกไม้อ่ะ อ๋อ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ถ้าอย่างนั้นต้องทำวิธีนั้นนะฮะ มี FC หลายท่านแนะนำมาเนาะ โอเคนะฮะต้องใช้วิธีนั้น
เก็บความสะอาดของเมื่อคืนนี้นะคะ
เดี๋ยวก็เก็บ
เก็บทิ้งนะคะเก็บรวบรวมไว้นะคะ
แผนส่งตลาดไทยขอระงับไปก่อนนะครับ
เพื่อให้แปลงสะอาดนะคะมองมาแล้วแบบ
อ่า แม่ค้าที่อยู่ตลาด
พี่เสือเก็บถุง
ไม่มี
ไทยนะครับ
ดำด้วยนะ
ขยะพวกอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เก็บถุงดำไอ้ไอ้
แม่ค้าที่อยู่ตลาดไทยที่ติดต่อกับเพราพี่เสือมานะครับ เดี๋ยวจะโอนเงินคืนนะฮะ เงินมัดจำทั้งหมดจะขอโอนคืนนะครับผมนะ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
นี่นะคะ
ต้องเปลี่ยนแผนปลูกใหม่นะครับ
อ่ะเสือเสือใส่ถุงเสือใส่ถุงนี่เลย
โอเคนะ
เสือเสือ
เข้าใจกันนะฮะผมนะฮะ
พี่เฟื่องหนูว่าแถวแรกเนี่ย ลงลงมะเขือพวงนะแถวเนี้ย
เออ ใช่ แถวแรกอ่ะ
อืม
ลงตอนเย็นเนาะ
จ้า
ใช่ใช่
อันนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว
คือแถวแรกอะให้
อ่ะเอาเอาเอาลงแบบว่าเบียดกันก็ได้ ขอให้มันหมดนั่นน่ะ
ให้มันแน่นแน่นเต็มเต็มๆเนาะ
เออ แน่นไปเลย
ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
คือริมข้างนอกอ่ะให้มันเป็นพืชใหญ่ดีกว่าอันนี้คือ
ต้องเอาปุ๋ยมานั่นเพราะว่าตรงนี้ไม่มีปุ๋ยเลย
อันนี้คือเรื่องอันนี้เป็นผักนอกโครงการนะครับผมในแปลงข้างนอกนะครับรอบๆที่ทำขึ้นใหม่เมื่อวานนี้นะครับ จะไม่มี การเข้าประกวดการรอบนอกนะ
นี่นะคะ
นี่นะก็จะมีพริก มีมะเขือนะครับผม มีนางรัก มีกะเพรานะครับปลูกไปแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นผักนอกปลูกต่อ
อ่า เราจะทำยังไงกันต่อไปครับ
เดี๋ยวเอ่อช่วงช่วงเย็นเราค่อยย้ายรั้ว
ย้ายรั้ว
คือเอาแถวนี้ออก
เอารั้วออกไปขยับไปตรงนี้
เอามา เออ มาล้อมล้อมทั้งหมดเนาะ
อืม อ๋อคือล้อมกว้างไปเลยโอเคนะครับ
นะ ใช่ คือเราเราจะติเอาตัวนี้ออกเนาะ
อ่า
อ่าไอ
พี่เสือเห็นด้วย
เออ อันนี้ก็
ครับ
อาจจะเอาออกแล้วก็เอาเสานี้ไปนู่น
ครับ
เสานั้นไปนู่นอืม
ครับ
เสานี้ไปนู่น แล้วก็เอา
อ๋อนะฮะสรุปว่าตอนเย็นจะมีการย้ายรั้วนะครับ
เอาตะข่าย ตะข่ายล้อมเลย
อ่า นะ ตอนเย็นจะมีการย้ายรั้วตรงนี้นะ ออกไปทางนู้นเลยนะฮะ ก็คือล้อมเป็นรั้วเดียวกันไปเลยเนาะ
เออ ใช่
นะ
เพราะว่าตะข่ายมันเหลืออยู่ฝั่งนู้นมันน่า
อ๋อตะข่ายยังเหลืออยู่เนาะ เออ ใช่ใช่ใช่ตะข่ายยังเหลือตรง
มันน่าจะล้อมล้อม
เราเราน่าจะ
ตรงรั้ว
ทั่ว
เอาเอาก๊อกต่อมานี่เนาะเนาะเอาเอาไว้ตรงนี้สักก๊อกหนึ่งเนาะ
ยาวๆนะ แจ้งแม่ค้าตลาดไทยทุกท่านนะครับผมนะทักไลน์พี่เสือมานะครับ
เอาไว้ ปล่อยน้ำนะ
แจ้งแม่ค้าตลาดไทยทุกท่านนะครับทักไลน์พี่เสือมานะครับผมนะงดส่งกะเพรานะงดส่งกะเพราแล้วนะครับ
เรา ใครต่อน้ำได้อะ ใครต่อปะ ท่อประปาได้
ใครใครก็ต่อได้หมดเลย
จะเดี๋ยวจะปลูกใหม่เดี๋ยวจะปลูกใหม่
มันจะมีของหรือเปล่า
มีถ้าถ้าถ้ามีคนต่อน่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้ก็ได้
ได้ได้ตอน
อะไรนะ
แต่ตั้มนะมันไม่มีเวลาไง
เย็นเดี๋ยวตอนเย็นผมต่อ เดี๋ยวตอนเย็นผมต่อให้
น้ำอะนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่าบอกพี่ว่ามีอะไรบ้างมีท่อเนาะ
ครับ
มีท่อแล้วก็มีก๊อกเนาะเอามา
อ่า
เอามาไว้ข้างหน้านี่สักสักก๊อกเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่
ได้ได้เอา
จะได้
ส่งมาให้
ตอน
ลดแบบ
พี่เสือนะ
ตอนเย็นเอาซื้อก๊อกมาด้วยนะ
อืม
โอเค เอามาเลย เดี๋ยวต่อให้ ตอนเย็น
นะนี่ก็เดี๋ยว
ก็สายยางยาวๆ
เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเอามา
ก็ตัด ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน <laughs> เดี๋ยวเราเรา
เราก็ตัดปัญหาด้วยกันเอาต่อต่อท่ออีกนิดเดียวเองนะ
อืม
เพราะว่ามันมันมันถึงตรงนี้แล้วไง แล้วก็ต่อมานี่หน่อยหนึ่งก็จบเลย
อืม
อืม
ทีนี้เราก็สามารถรถปล่อยน้ำตรงนี้ไปโน่นเลยเนาะ
ครับ
ใช่ โอเคน่าน่าจะมีสองก๊อกเนาะ
เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยน้ำจากตรงโน้นมานี่มันจะไม่ค่อยจะมา
ใช่ไหมในโพอีกสองก๊อกเนาะเออตรงมุมนั้นก๊อกหนึ่งเนาะ
มุมนู้นด้วยเนาะ
อืม
เออ มุมนู้นด้วยสองก๊อก
แล้วก็เดินมานี่
แล้วก็ มานี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อท่อแล้วก็ซื้อข้อต่อข้องอ
เดี๋ยว พอก็น่าจะประมาณสามสิบเมตรได้ไหมสามสิบเมตรเนาะ
เดี๋ยวจะต่อก๊อกมา
ตกออกมาแล้วก็ต่อตรงนี้ก็ได้เพราะตรงนี้มันจะแห้งมาก
อืม
อืม
ครับผม
ตรงไหน
เนี่ย
ได้ได้
มันแห้งมากเลยไงเมื่อเช้าพี่เปิดน้ำช่วยดันขึ้น
ใช่
เอาแล้วแล้วแปลงนี้ปลูกอะไรเนี่ย
มาข้างบนเนี่ย
แปลงนี้ไว้ทางเดินไหม
เนี่ยนะ
ไม่ไม่
ผักเลื้อย
นี่นี่นะ
พี่ว่าจะทำค้างผัก
เป็นเถาอ่ะ เป็นเถาเนาะพวกแดงพวกอะไรเงี้ย
ค้างผักอะ่ะ ทำเป็นค้างขึ้นมา แล้วปลูกถั่วฝักยาวปลูกเอ่อแตงกวาอะไรเงี้ย
ตรงนู้นก็ได้นะไอ้จริงอ่ะรอบฝั่งนู้นก็ได้อีกพวกมะรุมพวกอะไรเนี่ยพวกไอ้ดอกแคนะว่านะ
อืม
มันจะเกะกะไปไหมตอนถ้ามันโตแล้วมันจะเอาออกไม่ได้เลย
ไม่ไม่อยากให้เข้ามาในแปลงเลยไอ้พวกต้นไม้ไม้ต้นใหญ่อะ
เออถ้าถ้าเข้ามาในแปลงอย่างอย่างเงี้ยพอมันโตแล้วมันมันก็โตเลยเลย
โตเร็วนะ
เออว่ามันโตแล้วมันก็จะต้นเบลอเบลาเลยนะ
อืม
จะไปปลูกตรงไหนปลูก
เยอะมากอะฮะ
นี่ไหม ต้นต้นต้นเนี้ยเราปลูกรอบข้างหน้าไหม
นี่นะมะละกอ แล้วก็มันมีอะไรนะมะเขือ
เพราะว่าไอเนี่ย ถ้าไปปลูกที่อื่นที่มันเราไปไม่ถึงอ่ะ มันก็ไม่มีคนรดน้ำอยู่ดี
แต่ว่ามันโตนะ ไม่มีคนรดมันก็โตนะ
แต่ตอนเล็กตอนน้อยเนี่ย มันจะโตให้ไหมเนี่ยตอนน้อยๆหนูกลัวมันจะตายก่อนโต
อืม ไม่รู้ว่าจะเอาไปลงไหนมันมันเยอะอะ
ต้องรดน้ำให้มันให้มันต้นใหญ่เท่านั้นก่อน
แล้วมันไม่ใช่มีแค่นี้นะนู่นนู่นก็ต้นแคต้นแคนะพี่น้องนู่นเนาะ
อืม มีหลายต้นอยู่เนาะ
แคกับมะละกอ
นี่เราปลูกแถวๆนี้แหละ
อยากทิ้งน้ำไว้ไว้พอเมล็ดได้
นู่นหนูเก็บไว้ตรง ตรงนู้นอีกอีกกระสอบหนึ่ง
การ นี่นะแปลงนี้จะปลูกอะไรนี่แปลงนี้
แปลงเนี้ยว่าจะเว้นไว้ก่อนว่าจะปลูกพวก
เว้นไว้ก่อน
เออ
พวกนี้น่าจะปลูกพวกอันพวกถั่วฝักยาวพวกแตงกวา
อืม
พวกที่มันมีค้างอ่ะ
อ๋อ
แบบเราทำค้างขึ้นอ่ะ
ทำค้างก็ไม่ต้องใหญ่ก็ได้เนาะให้มันพอมันได้เลื้อยอ่ะ
ใช่เนี่ย แค่มันเลื้อยไปแค่นั้นเอง
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นก็มาลุยเนาะเพราะว่ากลางวันคงไม่ไหวกันหรอก ร้อน
กลางวัน
ต้นไม้ให้มัน
อากาศเย็นแต่แดดแรงอ่ะ
ตรงนี้
อืมแดดมันแรง
ยังไม่ได้รดเลย ใช้ยางไม่ถึง
ยังไม่ถึงก็ปล่อยน้ำเอา
ปล่อยแล้วมันดันมาไม่ถึง
เดี๋ยวไม่ก็ตอนเย็นค่อยลดก็ได้ มันคงไม่เป็นไรแล้วคงมันชุ่มอยู่
อืม อืม มันชุ่ม
มัน
ตอนตอน
อยู่
ชุ่มแต่ข้างบนเด็
ฮะมันชุ่มอยู่นี่มันไม่เป็นไรหรอกเรารดแต่เมื่อคืนแล้วนี่เดี๋ยวตอนเย็นเราต่อปั๊บค่อยมารดอีกทีก็ก็ต่อแป๊บเดียวมันก็คงจะได้แหละ
นี่นะคะ ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ แปลงผักของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ